จบไปแล้วกับงานทดลอง 2 ใน 3 ดาวรุ่งของทีมพอร์ตเวลทีมจาก Second Division นะครับ ตัวแรกก็คือ Stephen McPhee นะครับผม เซฟนี้ผมเลือกคุม 2 ทีมนะครับ ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอลนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเอียนอาร์มสตรองนะฮะ คือแยกกันอยู่นะฮะ ก็คือ Stephen McPhee เนี่ยจะมาอาร์เซนอลนะครับ ส่วนเอียนอาร์มสตรองอาจจะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่ง 2 ตัวเนี้ยซื้อปกติ ทีมพอร์ตเวลปล่อยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธการพูดคุยสัญญาทั้งคู่เลยนะครับ ก็เลยต้องใช้ลูกเล่นนิดหน่อยก็คือ Ad Manager ไปคุมพอร์ตเวลนะฮะ แล้วก็ตั้งบัญชีขายนะครับ ทั้ง 2 ตัวแล้วก็พร้อมปรับค่าเหนื่อย2สัปดาห์นะครับ แบบ no reason แบบไร้เหตุผลนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ย้ายทีมมานะครับผม เพราะว่าถ้าจะเล่นพอร์ตเวลเลยเนี่ย มันก็ใช้ได้แค่ตัวเดียวนะฮะ เพราะว่าผมจะยืนหน้าเป้าเดี่ยวๆนะครับ ก็ตัดสินใจคุมอาร์เซนอลดึงมาตัวหนึ่ง คุมแมนยูดึงมาตัวหนึ่งเลยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ก็ขี้เกียจเล่นไปฤดูกาลหนึ่งแล้วก็ค่อยไปทดลองฤดูกาลที่2อะไรประมาณนี้ก็อยากจะทดลองตั้งแต่วินาทีแรกของฤดูกาลแรกเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะคือเจ้าตัวที่3เนี่ยก็คือเนี่ยครับไซมอนเอเดอร์ชอนะฮะ เป็นตัวที่ต้องเป็นเวอร์ชั่นแก้บั๊กนะฮะ ถึงจะมีตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นแรกเนี่ยจะไม่มีนะครับ จะไม่มีไซมอนเอเดอร์ชอนะครับผมมีตัวตนจริงนะครับ มีตัวตนจริงไม่ได้ตัวไร้ตัวตนนะฮะทั้ง3ตัวมีตัวตนจริงในโลกความจริงนะครับผม ซึ่งตอนแรกกะจะทดลอง3ตัวนะฮะแต่รู้สึกตื้อๆเกินไปนะก็เลยทดลองแค่2ตัวนะฮะส่วนเอเดอร์ชอเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดลองแยกอีกคลิปหนึ่งนะฮะเดี่ยวๆไปเลยนะครับ นี่นะฮะตัวนี้นะครับรอติดตามกันนะฮะรอบหน้าไซมอนเอลเดอร์ชอได้เกิดแน่นะครับผม เดี๋ยวรอบนี้มาดู Stephen McPhee ก่อนเลยด้วยกันนะครับ ซึ่งย้ายมาอาร์เซนอลนะฮะ จะทำผลงานได้เท่าไหร่อ่ะไปดูผลงานของทีมก่อนดีกว่านะฮะในลีกแมนยูคว้าแชมป์นะครับผม ส่วนอาร์เซนอลได้รองแชมป์นะฮะ คือแมนยูชนะ 32 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับ ยิงได้ถึง 123 ประตูนะ เสีย 33 ประตูนะฮะ ส่วนอาร์เซนอลชนะ 31 นะฮะเสมอ 3 แพ้ 4 นะครับ ยิง 116 ประตูนะฮะ เสีย 14 ประตูนะ ก็คือ ห่างกันแค่ 3 แต้มนะ ตัดแค่ 3 แต้ม ตัดตรงที่ ตรงเกมชี้ชะตาเกมที่37นี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับเจอกันเองนะฮะเจอกันเองผมก็ปล่อย auto ไปเลยนะครับเจอกันเอง ซึ่งสรุปแล้วแมนยูฉวยโอกาสได้3แต้มไปนะครับก็คือทำให้ แมนยูอ่ะเบียดแซงแต้มขึ้นไปคว้าแชมป์ได้นะครับผม ซึ่งอาร์เซนอลก็พลาดไปนะฮะนี่นะฮะ ถ้าเสมอเนี่ย จะมี97แต้มเท่ากันเลยนะครับแต่ดูทรงแล้วประตูได้เสียน่าจะไปตกที่แมนยูและแมนยูก็น่าจะได้แชมป์เหมือนเดิมนะครับประมาณนั้นนะฮะ สนุกมากนะครับ คลิปนี้นะฮะหนึ่งฤดูกาลนะฮะอ่ะมาเดี๋ยว เรามาดูในพรีเมียร์เลยแล้วกันนะฮะ เอาเลตติ้งนะฮะ Stephen McPhee จบที่2นะครับผมได้เรตติ้ง 8.44 นะครับ อยู่อาร์เซนอลนะฮะส่วน Ian Armstrong นะฮะอยู่แมนยูจบเรตติ้งที่7นะฮะ 8.11 นะครับผม ส่วนดาวซันโวนะครับดาวซันโวเป็น Stephen McPhee ของอาร์เซนอลนะฮะ34 ประตูนะครับ Ian Armstrong จบที่4นะครับ22 ประตูซึ่งจะบอกว่า Ian Armstrong เนี่ย ยิงน้อยกว่าแม็กฟีไลน์กิกหรือเชียร์เลอร์อันดับ1 2 3น่ะ เพราะว่า Ian Armstrong เจ็บ9 เดือนนะฮะ เจ็บ9 เดือนในช่วง หลังปีใหม่มาไม่นานนะฮะก็เลยอดลงสนามเลยครับ ก็เลย จบ เขาเรียกจบซีซั่นไปก่อนเพื่อนเลยครับเจ็บ9 เดือนครับน่าเสียดายจริงๆนะฮะ ตอนแรกกะ ผมไม่ได้ save ผมเล่นยาวๆก็เลยแบบไม่ได้เล่นไป save ไปก็เลย อดแล้วว่าจะ re-save ใหม่ไม่ให้ Ian Armstrong เจ็บก็แบบ ไม่เป็นไรช่างมันถือว่าทำผลงานได้ดีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ มาดู Stephen McPhee นะครับผม นี่นะเป็นดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์นะฮะในสมัยนั้นนะฮะ อยู่พอร์ตเวลนะฮะอดีตเด็กบ้านโคนทรีนะฮะ นี่นะครับลงไป57เกมนะครับยิงไป63ประตูนะฮะส่งไป9 Man of the Match 12นะครับจบเรตติ้ง 8.53 นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับยิงถึง63ประตูนะฮะ ถึงแม้จะยิงพอๆกับลง ก็เถอะนะฮะแต่ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่ครับยิงถึง63ประตูเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นถ้าเป็น นักเตะ ตัวอื่นนะก็ถ้าลง57เนี่ยโอกาสจะยิงเกิน57เกม57ประตู แทบจะไม่ค่อยมีนะฮะแต่ Stephen McPhee ทำได้นะครับ ยิงถึง63ประตูในการลงเล่น57เกมนะครับ ดูผลงานของอาร์เซนอลนิดนึงนะครับแอสซิสต์จะเป็นแพทริกเวล่าครับ28 ครั้งนะฮะ เบิร์กแคมป์16นะฮะอองลี14นะครับปีแล14นะครับประมาณนั้นนะครับ ส่วนดาวซันโวของอาร์เซนอลเป็นแม็กฟี63ประตูนะครับอองลี32นะฮะซีแวงวีตอ23นะครับ เฟรดริกลุงเบิร์ก13นะฮะแอสซิโกกับเอดู11นะครับ เอามาดูแม็กฟีนะแม็กฟีมีอาการบาดเจ็บครั้งหนึ่งในช่วงมกรานะฮะ2สัปดาห์นะครับครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ จบไปแล้วนะแม็กฟียิงไป63ประตูนะครับผมถือว่าสอบผ่านนะครับผ่านแบบดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Ian Armstrong นะ เอามาดูผลงานอีกนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่ง ลีกคัพนี่แมนยูเข้าชิงกับลิเวอร์พูลแล้วก็แพ้เละเท <laughs> แพ้เละเทสู้ไม่ได้นะครับโอ้โหพยายามปรับพยายามสู้แล้วยิงไม่เข้านะเจสซี่ดูเด็กเหนียวมากนะครับ ก็แพ้ไปนะฮะส่วนแชมเปี้ยนลีก แมนยูได้แชมป์นะครับชนะบาร์เซโลนาไป 2-4 นะครับผม ซึ่งช่วงนี้ แม็กฟีก็เจ็บนะฮะ Ian Armstrong เจ็บนะฮะเจ็บยาว จนต้องเอาไอ้ดาเนียล นาเดียโลขึ้นมาจากชุดสำรองขึ้นมาเล่นฮะไอ้ตัวนี้ผมก็ จะมีงานทดลองในอนาคตอันใกล้นี้ครับ บทฝากติดตามด้วยนะครับนักเตะตัวนี้ เป็นดาวรุ่งของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแล้วก็เป็นเด็กบ้านของวูฟนะฮะ ตัวนี้ก็จะทดลองเหมือนกันนะฮะในคลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม ส่วน ลีกครับแพ้ลิเวอร์พูลไป FA ครับ แมนยูตกรอบตั้งแต่รอบ4นะครับเจอกันเองครับจะ <laughs> เจอกับอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลเฉือนไป 2-1 นะครับ แล้วก็ อาร์เซนอลก็ไปตกรอบไหนสักรอบนะนี่รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับแพ้นิวคาสเซิลนะฮะ ก็อดไปนะครับ ทำให้อาร์เซนอลไม่ได้ถ้วยอะไรเลยนะครับผมไม่ได้ถ้วยอะไรเลย ส่วนแมนยูได้ แชมเปี้ยนลีกกับ พรีเมียร์นะครับ2ถ้วยนะฮะ อ่ะมา กลับมาที่ Ian Armstrong กับแมนยูนะฮะนี่นะครับเจ็บนะครับเนี่ยเหลือ7เดือนนะครับ เจ็บไป9เดือนช่วงเดือน3เดือนปลายเดือน2ต้นเดือน3นะฮะ ก็เลย อดทำประตูเพิ่มเติมนะครับ ก็ยอดสุทธิก็ลงไป44เกมนะครับยิงไป41ประตูไม่ขี้เหร่เลยนะครับถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับยิงถึง41ประตู ในการลง44เกมนะครับ ส่งไป7นะครับ Man of the Match ไป3นะครับจบเรตติ้ง 8.11 นะฮะ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา มาดูผลงานของทีมก่อนนะฮะ assist เป็นแบ็คแฮม30 นะคะนิสลอย 21 กิก 16 เวลลอน 14 นะฮะ โซชา 12 นะครับเฟอร์ดินานด์และฟิลเนวิล 11 ครับผม ดาวซันโวสูงสุดเป็นเอียนอัมสตรองนะฮะ 41 นะฮะ แล้วก็วานนิสลอยนะฮะ 36 นะตามมาใกล้ๆนะ เกือบจะแซงนะครับ หลังจากเอียนอัมสตรองเจ็บไปนะก็นิสลอยก็เป็นตัวแบกทีมไปเลยนะครับ แลนกิ๊ก 32 นะครับแบ็คแฮม 28 โซชา 21 นะฮะ แล้วก็ดาวรุ่งเจ้าดานิเอล นาเดียโลนะฮะ ยิงไป 9 นะครับเพิ่งดึงขึ้นมาตอนเอียนอัมสตรองเจ็บนั่นแหละครับ ก็ได้รับโอกาสนะฮะ นี่นะครับตัวนี้ก็ แนะนำอีกตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าอย่างที่บอกนะครับผม อ่ะโอเคจบไปแล้วนะครับอาร์มสตรองยิงไป 41 นะฮะถ้าไม่เจ็บก็น่าจะยิงได้เยอะกว่านี้ยิงน่าจะ ถึง 50-60 เหมือน แม็กฟรีนะฮะ ก็สรุปตรงนี้นะครับว่า ทั้ง 2 ตัวนะครับ ทั้งสตีเฟนแม็กฟรีและเอียนอาร์มสตรองนะฮะ เหมาะที่จะซื้อมาปั้นนะฮะไม่ว่าท่านจะเล่นThe Championship League 1 หรือ 2 นะฮะ First Division Second Division นะฮะ ซื้อเล่นได้เลยนะฮะหรือว่าจะคุมพอร์ตเวลไปเลยก็ได้นะฮะ ตามนั้นนะครับสามารถแบกทีมได้นะครับนี่ขนาดซื้อมาเล่นกับทีมยักษ์ใหญ่ที่ น่าจะมีแรงกดดันค่อนข้างสูงและก็ทำได้ดีเกินคาดนะฮะ แล้วก็มีสภาพแวดล้อมคือเพื่อนร่วมทีมก็เป็นตัว World Class รอบด้านนะก็ช่วยพยุงให้ทั้งสองดาวรุ่งยิงกระจุยกระจายอย่างนี้นะครับผม ก็เหมาะกับหลายๆทีมนะไม่ว่าจะเป็น ทีมระดับกลางของพรีเมียร์นะฮะระดับปลายอย่างทีมพวกนี้ที่ตกแชมป์แล้วก็สามารถซื้อมาเล่นได้นะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับไม่มานะครับฤดูกาลแรกไม่มานะครับ ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับตั้งแต่ ต้นคลิปที่บอกว่า Ad Manager คุมพอร์ตเวลนะหรือว่าแนะนำให้คุณคุมพอร์ตเวลไปเลยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวมาดู award นะครับแม็กฟรีได้อะไรบ้างนะฮะ แม็กฟรีได้ ดาวได้นักเตะยอดเยี่ยมนะฮะ1 เดือน 2 เดือน สุดท้ายนี่ไม่รู้นะครับได้2 เดือนนะฮะ แล้วก็ได้ดาวรุ่งยอดเยี่ยม2 เดือนเช่นกันนะครับแล้วก็ไปได้ นักเตะยอดเยี่ยมอันดับ2นะครับของกิจนะฮะแพทริกเวลาได้อันดับ1นะครับผมแม็กฟรีได้อันดับ2นะฮะ แล้วก็ไปได้ดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปีนะฮะอันดับ1แล้วส่วนสตีเฟนแม็กฟรีได้ที่3นะครับ แล้วก็ Stephen McPhee ติด 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับส่วน Ian Armstrong ก็ติด 11 ผู้เล่นตัวจริงเช่นกันนะแต่ว่าติดเป็น ตัวกลางนะครับเป็นมิดฟิลด์นะฮะนี่นะฮะ ส่วนแม็กฟีเป็น กองหน้านะครับคู่กับวานนิสลอยนะฮะติดทั้งคู่เลยนะครับติดทั้งคู่เลย ไปดู Ian Armstrong ก่อนดีกว่า ดู Ian Armstrong ต่อเลยนะครับ Ian Armstrong ได้3เดือนของดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะฮะ แล้วก็ได้นักเตะยอดเยี่ยม อีกไหม1 เดือนนะฮะ1 เดือน แล้วก็ผู้เล่นยอดเยี่ยมนะฮะ ปึ๊บนี่ครับผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับอันดับ1นะครับผม ก็ตามนี้นะครับ ถ้าท่านเล่นทีมเล็กๆหรือทีมกลางๆของพรีเมียร์ ลงมานะครับ ก็แนะนำให้ซื้อมาปั้นซื้อมาใช้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ Ian Armstrong กับ Stephen McPhee นะครับรอบหน้าเป็น ตัวที่3ของพอร์ตเวลนะครับผมไซมอนเอลเดอร์ชอนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับ อาจจะทำการ ทดลองต่อในเซฟนี้เลยครับฤดูกาลที่2นะครับเดี๋ยวจะ ตัดสินใจก่อนนะว่าจะใช้แมนยูอาร์เซนอลซื้อมาทดลองนะครับ จะทดลองฤดูกาลที่2เลยนะฮะ ขี้เกียจไปสร้างเซฟใหม่แล้วฮะเดี๋ยวซื้อมาเล่นเลยนะเดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนนะครับว่าจะ ใช้อาร์เซนอลหรือแมนยูในการทดลองดีนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อจะมีประโยชน์ในการ ตัดสินใจเลือกใช้นักเตะนะฮะ ว่า จะเอานักเตะตัวไหนมาใช้งานดีนะครับ แบบนักเตะนอกสายตานะถือว่าเป็นนักเตะนอกสายตาแล้วกันเป็นดาวรุ่งนะฮะ ก็ ลองซื้อใช้ดูนะครับผม ย้ำนะฮะเป็นตัว Original Data Version แก้บั๊กแล้วนะฮะ แก้บั๊กแล้วก็คือเป็นเวอร์ชันที่มี Skylight นะครับประมาณนั้นนะฮะ ถ้าไม่มี Skylight ก็ ลองซื้อใช้ดูฮะว่าจะทำผลงานได้ดีแบบที่ผมทดลองอยู่หรือเปล่านะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ฝาก แนะนำเพื่อนๆด้วยนะว่า ถ้ามีเพื่อนสนใจหรือมือใหม่ก็ ฝากชวนมาดูกันนะว่า มีคลิปหลายๆคลิปที่แนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผม ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ